สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของตำนานทีมชาติฝรั่งเศสกันดีกว่านะครับ ตัวของเขาคนนี้เนี่ยก็คือตัวของเทอรี่อองลี อดีตดาวเตะอาร์เซนอลนะครับผมซึ่งตัวของเขาเองเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องราวของ สอง ดาวรุ่งที่เก่งที่สุดในโลกฟุตบอลในตอนนี้ นั่นก็คือตัวของคีเลียนเอ็มบัปเป้แล้วก็เออร์ลิงฮาลานนะครับ โดยเขาได้ออกมาบอกว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยใครเก่งกว่ากันนะครับผมแล้วแบบว่ามีคนนึงเนี่ยที่อยู่คนละเลเวลกับอีกคนนึงเลย มันจะต่างอะไรกันขนาดนั้นนะครับแต่บอกไว้เลยว่าสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินนะครับคือความคิดเห็นของอองลีนะครับผมไม่ใช่ความคิดเห็นของผมนะแล้วเดี๋ยวตอนจบเราค่อยมาฟังความคิดเห็นของผมก็แล้วกันว่าผมรู้สึกยังไงนะถ้าใครติดตาม Football World มาบ่อยๆเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าผมน่าจะชอบคนไหนมากกว่ากันระหว่างเออร์ลิงฮาลันกับตัวของคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับมาเรามาเริ่มฟังสิ่งที่อองลีพูดกันเลยนะครับผมอองลีได้พูดว่าคีเลียนเอ็มบัปเป้เป็นผู้เล่นที่เหนือกว่าเออร์ลิงฮาลานเพราะเขาสามารถสร้างสรรค์เกมและจบสกอร์ได้ เรียกได้ว่ามันไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันเลยเอ็มบัปเป้นั้นสร้างโอกาสได้และยิงประตูได้ ส่วนฮาลานเองตัวของเขาสร้างโอกาสไม่ได้ รอยิงประตูอย่างเดียว เอ็มบัปเป้สามารถเล่นทางซ้ายได้ ทางขวาได้ หรือตรงกลางได้เองก็ทำได้เช่นกัน แต่ตัวของฮาลานเล่นได้แค่ตรงกลางอย่างเดียว แน่นอนตัวของฮาลานเป็นนักเตะที่วิเศษมากๆ ถ้ามีเขาอยู่ในแมนซิตี้ แมนซิตี้เองก็สามารถคว้าถ้วยแชมเปี้ยนลีกซีซั่นก่อนคงจะได้แล้ว ตัวของเขาสามารถคว้าโอกาสที่ทีมเนี่ยได้ทำพลาดลงไปได้ แต่สำหรับตอนนี้เองผมขอยกให้เอ็มบัปเป้ในความคิดของผม แต่อันเนี้ยเนี่ยคือสิ่งที่อองลีพูดมา แต่อันเนี้ยเท้าความกันเล็กน้อยละกันนะครับว่าตัวของอองลีเองเนี่ยก็ชอบประคบประหงมเอ็มบัปเป้อยู่แล้วนะครับไหนๆก็ฝรั่งเศสเหมือนกันถูกไหมอองลีเนี่ยก็มักจะมาพูดให้ท้ายหรือว่ากล่าวเชยชม หรือว่าปกป้องเอ็มบัปเป้อยู่บ่อยๆนะครับแบบว่าตอนที่มีดราม่าเยอะๆเนี่ยเขาก็ออกมาชมเอ็มบัปเป้นู่นนี่นั่น อันเนี้ยก็แล้วแต่นานาจิตตังกันไปก็แล้วกัน แต่ถ้าถามผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่าการเป็นผู้เล่นที่ดีอ่ะไม่จำเป็นว่าคุณต้องเล่นได้ทุกตำแหน่ง ฟุตบอลเล่นกัน สิบเอ็ด คนอยู่แล้วนะครับผมถูกว่าคนที่เล่นเก่งกว่าเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเล่นซ้ายได้ขวาได้กลางได้ ไม่ใช่ว่าโอ้ต้องเล่นตั้งแต่กองหน้ายันโกเลยถูกป่ะไม่ได้จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นนะครับผมเองเนี่ยรู้สึกว่าคนที่เก่งอ่ะคือคนที่ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีถูกไหมมันเล่นกันเป็นทีมอ่ะไม่ใช่ว่าโอ้โหต้องลงไปเลี้ยงแล้วก็ยิงคนเดียวเนี่ยอ่ะแน่นอนถ้าเลี้ยงหลบอะไรอย่างเงี้ยรวมกันอ่ะเอ็มบัปเป้มันอาจจะมี skill เยอะกว่าแต่ฮาลันอาจจะจบสกอร์ได้เต็มหลอดเลยไงเอ็มบัปเป้อาจจะจบสกอร์อยู่ที่ แปด เต็ม สิบ เก้า เต็ม สิบ ฮาลันแม่งร้อยเต็มร้อยเต็มแบบร้อยเต็มจริงๆอ่ะยังไงก็ยิงได้โป้ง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 มงก็ได้ ขวาก็ได้ซ้ายก็ได้ถูกไหมตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมก็เลยทำให้รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะวัดกันด้วยแบบโอ้ความสามารถเครดทุกอันเลยอ่ะมันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นนักเตะที่ดีกว่า การจะดูนักเตะที่ดีกว่า ผมคิดว่าดูฟอร์มแต่ละนัดเฮ้ย ได้สกอร์ออกมาเท่าไหร่เนี่ยตรงนี้คิดว่าน่าจะช่วยได้เยอะเลยหรือดูที่ประตูไปเลยก็ถ้าเล่นกองหน้าจะเล่นซ้ายเล่นขวาไปทำไมอะถูกไหมจะแบบโอโยกซ้ายสลับนู่นสลับนี่มันก็เป็นแท็กติกของทีมแต่แค่แมนซิตี้อาจจะไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นให้ฮาลานเองอยู่หน้าอย่างเดียวเลยก็ได้นะครับผมก็เลยคิดว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยฮาลานนะครับผมน่าจะทำหน้าที่ในตำแหน่งกองหน้าได้ดีกว่าเอ็มบัปเป้ด้วยซ้ำไปนะครับเอ็มบัปเป้เองเนี่ยทำได้หลายอย่างนะครับผมแต่รู้สึกว่าอ่ะก็เกือบสุดทุกอย่างแหละแต่ยังไม่ได้สุดหนึ่งร้อยเต็มสักอย่างไงอาจจะแบบแปดสิบ เก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบ แต่ฮาลานแม่งมาแบบอย่างเดียวเลยร้อยเต็มนะครับผมอันนี้ผมก็เลยคิดว่าถ้าถามตัวผมเองนะครับฮาลานเนี่ยเก่งกว่าเอ็มบัปเป้นะครับผมแบบมีความสม่ำเสมอแล้วก็เรียกได้ว่ามีความพร้อมที่จะเรียนรู้มากกว่าเอ็มบัปเป้อันนี้แล้วแต่คนคิดแล้วกันนะแต่เนี้ยเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับผมแล้วก็ฮาลานเองอ่ะจ่ายบอลค่อนข้างเยอะด้วยเป็นสิ่งที่ผมถูกใจมากๆนะครับผมแต่เนี้ยถ้าใครชอบเอ็มบัปเป้เนี่ยก็มาบอกเหตุผลได้เหมือนกันว่าทำไมคุณคิดว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยถึงเก่งกว่าฮาลานนะครับไม่ผิดไม่ถูกทั้งนั้นแหละอันนี้แล้วแต่คนคิดเลยนะครับจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันแล้วก็เวลามาพิมพ์ความคิดเห็นเนี่ยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องใช้คำหยาบก็ได้นะครับมาคุยกันแบบว่าสนุกสนุกมาแลกเปลี่ยนความคิดกันดีกว่านะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของ Football World ในวันนี้ที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ